พูดถึงการจัดกีฬาปัญจศีลัตภาคใต้ ในครั้งที่ 11 นี้ครับ
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียน ตั้งแต่ความเป็นมานะครับ ของการแข่งขันกีฬาประจำจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นดำริของ ท่านภาณุ อุทัยรัตน์นายกสมาคมกีฬาปันจักสีลัต โดยร่วมกับ สถาบันการศึกษาวิทยาเขตยะลา นะครับเริ่มจัดครั้งแรกในปี 2555 จนกระทั่งถึงณปีนี้นะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ย11 ครั้งนะครับ เราหยุดการแข่งขันไป 1 ปีในช่วงของโควิด นะครับ จากดำริของท่าน นายก ก็ทำให้มีโครงการนี้นะครับ ก็ดำเนินการมาตลอดทุกปี เราเริ่มครั้งแรก นักกีฬา ประมาณ 200 คน นะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ประมาณ100 กว่าคนในการจัดครั้งแรก แต่เราก็มีการพัฒนาและมีการส่งเสริม นักกีฬานะครับในจังหวัดชายแดนใต้ เพื่อ ส่งเสริมโดยเฉพาะและก็มันเป็นภารกิจ ของสมาคม
เห็นว่า
ซึ่งสอดคล้องกับภารกิจของ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลาด้วยนะครับ ก็ ทำให้เป็นโครงการที่จัดโดยสมาคมร่วมกับ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ
เห็นว่านะ
ครับ
มีอยู่สองเรื่อง
ครับ
ปีนี้นักกีฬาเยอะมาก
ครับ สำหรับในปีนี้นะครับ ก็ตั้งแต่เราจัดมาเป็นปีที่ 11 ในปีนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับว่าปีนี้เนี่ย เรามีนักกีฬาเข้ามาร่วมการแข่งขันเนี่ย ทั้งหมดทั้งประเภทปัญจลีลา และก็ปัญจอาการประเภทต่อสู้ ประเภทต่อสู้เนี่ยครับเรามี ทีมที่ส่งเข้าแข่งขันทั้งหมดเนี่ย63 ทีม นะครับจำนวนนักกีฬาเนี่ย589 คน นะครับแล้วก็ประเภทปัญจลีลา มีแข่งขันทั้งหมด37 ทีม 37 ทีมมีนักกีฬาทั้งหมด 97 คน รวมทั้งหมดเนี่ยครับก็มีส่งเข้าร่วมแข่งขัน100 ทีมพอดีปีนี้ตัวเลขดีครับ100 ทีม มีนักกีฬาเข้ามาแข่งขันทั้งหมดเนี่ย624 คน ซึ่งถือว่ามีจำนวนผู้เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยมากที่สุดตั้งแต่เราเริ่มมา 11 ครั้งนะครับ ถ้าเรารวมกับเจ้าหน้าที่ นักกีฬาเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งผู้ปกครองที่มาร่วมในครั้งนี้นะครับ ก็ ประมาณ 1,000 คน ที่มาร่วมในกิจกรรมในปีนี้ครับ
แล้วเห็นว่าสมาคมปัญจศีลัตแห่งประเทศไทยเนี่ย จะเผยแพร่ไปทั่วประเทศ
ครับ อย่างนี้ครับในกีฬาปัญจศีลัตเนี่ยเดิมนั้นน่ะ จะมองว่ากีฬาปันจักสีลัตเป็นกีฬาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ 3-4 จังหวัดเท่านั้นเองนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ย ก็เปรียบเสมือนยางพารา นะครับต้นยางพาราเริ่มต้นที่อยู่ในภาคใต้ นะครับเฉพาะภาคใต้แต่ตอนนี้ ยางพาราเนี่ยมันก็ปลูกได้ทั่วประเทศแล้วนะครับก็เปรียบเสมือนกับกีฬาปันจักสีลัตซึ่งขณะนี้มันก็มีอยู่ มีการเล่นอยู่ทุกจังหวัดของประเทศไทย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่า ยินดี นะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าในการแข่งขันกีฬาครั้งที่ 11 ครั้งนี้เราก็เป็น มี ทีมจากต่างประเทศ2ทีม2ประเทศนะครับคือประเทศจากอินโดนีเซีย1ทีมและจากประเทศมาเลเซีย2ทีมครับขอเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่ง ก็เป็น เรื่องที่ดีที่ เหตุรายการนี้นะครับก็ได้มีการชื่อเสียง ซึ่งสมาคมก็มองว่าในปีถัดไป จะเชิญทีมต่างประเทศที่อยู่ใกล้เคียงเราเนี่ยเข้ามาร่วมเพื่อเป็นการพัฒนากีฬาปันจักสีลัตเนี่ย ให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นแล้วเรา ทางสมาคมก็จะได้ หาโอกาสนี้ครับได้ พิจารณาตัวนักกีฬาที่ดีที่สุดเพื่อเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันในระดับเยาวชนชิงแชมป์โลกหรือ รายการชิงแชมป์โลกหรือเป็นการแข่งขันในระดับนานาชาติต่อไปในนามของทีมชาติไทยครับ
ก็สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดร.กรทักษะพัฒนากุลนะครับ มาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ในการแข่งขันกีฬาปัญจศีลัตชิงแชมป์ชายแดนใต้ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ทางสมาคมนะครับได้เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็ให้โอกาสเปิดเวทีนะครับให้นักเรียน เยาวชนนะครับแล้วก็นักศึกษาได้แสดงออกนะครับถึงกีฬาทางด้านปัญจศีลัตอย่างเต็มที่แล้วก็อย่างสม่ำเสมอมาทุกปีนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับแล้วก็พัฒนาทักษะทางด้านกีฬาปัญจศีลัตนะครับและช่วยนะครับให้เยาวชนนะครับหลีกเลี่ยงการไปมั่วสุมนะครับกับยาเสพติดแล้วก็อบายมุขต่างๆนั่นเองขอบคุณมากครับ
ค่ะ จากตัวแทน ทีมคณะของโรงเรียนบ้านสุดแดงค่ะ ก็รู้สึก ขอขอบคุณนะคะทาง สมาคมทีมปัญจศีละนะคะที่มีกิจกรรมดีๆนะคะในวันนี้ทำให้ ตัวแทนจากโรงเรียนบ้านจุดแดงอะค่ะได้สามารถนำความรู้ที่ได้เรียนเกี่ยวกับปัญจักเนี่ยค่ะมาแสดงความสามารถนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราสามารถจะสืบทอด ศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้เรานะคะให้สามารถที่จะ ยืนหยัดยาวต่อไปได้ค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณคณะของ ทีมงานนะคะที่เปิดโอกาสให้โรงเรียนนะคะที่ มีความสนใจแล้วก็มีความสามารถที่เกี่ยวกับกิจกรรมกีฬาปัญจในวันนี้ค่ะได้มาแสดงความสามารถนะคะ ถือว่าเป็นการส่งเสริมนะคะ กิจกรรมให้กับนักเรียนที่ แทนที่จะเอาเวลาที่ไปมั่วสุมนะคะเกี่ยวกับ ยาเสพติดอะไรต่างๆแต่เราเอาเวลาตรงนี้มาใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดนะคะกับนักเรียนก็ในนามของตัวแทนโรงเรียนบ้านจุดแดงค่ะก็ขอขอบคุณนะคะทางสมาคมค่ะขอบคุณค่ะ